พี่น้องมาดูฝรั่งสร้างบ้านจ้า นี่จ้าพี่น้อง เขาจะต่อท่อน้ำอยู่ข้างล่างนะคะ พี่น้อง ท่อน้ำจะอยู่ข้างในแล้วจะเอาไม้ตัวล็อกนี้ล็อกไว้นะคะ แล้วก็ไปซื้อแบบท่อน้ำแบบที่มีฟองน้ำเข้าไปข้างในนะจ๊ะพี่น้องกันความหนาวนะจ๊ะ ช่วงหน้าหิมะ นี่จ้า นี่จ้ะพี่น้องฝรั่งอยู่ด้านล่างนู้นนะคะ มองไม่เห็นนะคะ นี่จ้ะพี่น้องฝรั่งมุดอยู่ข้างล่างนะคะ พี่น้องจะต่อก๊อกน้ำนะจ๊ะ จะต้องใช้ไม้ครอบไว้จ้ะพี่น้อง เพราะประเทศนี้มันประเทศหน้าหนาวนะจ๊ะ บางทีหนาวมากๆแล้วท่อน้ำมันเป็นน้ำแข็งมันเปิดน้ำไม่ได้ ก็เลยจะต้องเอาโฟมนี่ล็อกไว้ทั้งท่อเลยนะจ๊ะพี่น้อง มองไม่เห็นคนเลยจ้า ฮัลโหล
Hallo.
เอ้ยพี่น้องเห็นไหมฝรั่งอยู่ข้างล่าง อยู่ด้านในใต้ถุนน่ะ พี่น้องนี่จ้า เขาจะต่อท่อนะจ๊ะพี่น้องต่อท่อน้ำ แล้วก็ต่อท่อส้วมด้วยนะคะ ฝรั่งกำลังหาวิธีอยู่นะจ๊ะ เขากำลังทำอยู่จ้าพี่น้องกำลังวัดกำลังอะไรอยู่นะจ๊ะพี่น้อง เลื้อยมงเลื้อยไม้แล้วท่อ ท่อน้ำเขาเยอะจ้าพี่น้อง อยู่ใต้ถุนนั้นเพียบเลย ทั้งท่อน้ำทั้งท่อห้องน้ำนะจ๊ะ พี่น้องเราตามเขามาถ่าย พอเราตามเขามาถ่ายเขาขึ้นไปข้างบนแล้วจ้า นู่นจ้ะพี่น้องขึ้นอยู่ฟากนู้นละจ้า กำลังจะเลื้อยไม้นะคะ คนขาเป๋เดินตามคนขาดีนะจ๊ะพี่น้องขึ้นแต่บันไดเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย ดีจ้าพี่น้อง คิดเองทำเองทุกอย่างทำเองหมดนะคะ ไปจ้างเขาก็เสียเงินเยอะพี่น้องเขาคิดเป็นชั่วโมงก็แพง สู้ไปซื้อไม้แล้วมาทำเองดีกว่าเขาเป็นทุกอย่าง ดูจะล็อกแห่วะ ฟิกซาสัมมาแล้วก็ล็อกใช่ไหม
Ja. Mm.
นะ เสาร์อาทิตย์ก็ไม่เคยได้หยุดกับเขาทำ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 พี่น้องจ๋า เร่งบ้านให้เสร็จนะจ๊ะ เร่งบ้านให้เสร็จจะได้ย้ายเข้าไปอยู่จ้า ราวๆสองเมตรกว่านะคะว่าว่าเหรอ
Va?
Två meter เลยเนาะ två
Fyra meter.
fyra meter อืม สี่เมตรนะจ๊ะพี่น้อง ใช้ความยาวกับใต้ถุนนะจ๊ะพี่น้องอันนู้น อันนู้นทำล็อกได้สามเหลี่ยมแล้วนะ อันนี้ก็ทำเป็นสามเหลี่ยมนะจ๊ะพี่น้องจะได้เอาไปครอบกับอันนั้นจ้ะ พอครอบเสร็จแล้วก็ไปเอาโฟม มาล็อกอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ ที่เป็นท่อโฟมยาวๆจ้ะ Tre meter och och อาหารเหรอ
Nej, fyra.
Fyra สี่เมตรพี่น้อง
Mm. Perfekt.
Fyra meter นี่จ้า
Oj.
ทำคนเดียวพี่น้องเหนื่อยก็พัก ส่วนมากจะพักดื่มแต่น้ำ
Varför har vi inga öl för?
<laughs>
Klockan är jättemycket.
ว่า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 เด้อครกลัน
Ja.
นางก็เกลิมทิตาต้องทิตาปทรโฟน นะโอเคเผาเฟิร์สเดี๋ยวยกไปแฮมตาเดเฮโด บายบายพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะ